อยู่แล้ว อยู่ยากคือใคร คนที่จะอยู่ยากคือเสียศูนย์ดาวอังคาร ที่ดินมรดกตกทอด วันดีคืนดีไปโดนยึด ไปโดนยึด ที่ดินปลูกมันปลูกยางเขาอยู่ในละแวกใกล้เคียงเคยทำไร่ทำนาเคยอยู่ตรงนั้น โดนยึด ไปเป็นแถบเป็นสิบเจ้ายี่สิบเจ้า ทีนี้เขาจะมองว่า ก่อนหน้านั้นยี่สิบปีสามกูอยู่มาตั้งแต่รุ่นไหนแล้ว ก็ไม่เห็นว่าไม่เห็นว่า เจ้าหน้าที่จะมาลงพื้นที่ก็ไม่เห็นว่าสร้างความเดือดร้อนเพราะอะไรรู้ไหม เขายึดหลัก เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เออน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า เขาอยู่ในขอบเขต ในสิ่งที่เจ้าหน้าที่เขาให้ทำแต่วันดีคืนดีมึงไปอยู่ตรงนั้นปั๊บปัญหาเกิดปุ๊บ อ่า ปัญหาเกิดพอปัญหาเกิดมันมาจากอะไรมัน มันเกิดมาจากมึงไปท้าทายเขาเขาลงมาตั้งสามรอบแล้ว เออหลักฐานมันก็มีให้เห็นชัดเจน ถ้าเกิดว่าชาวบ้านอยู่ในละแวกนั้นไม่พอใจเมื่อไหร่ มีคนมาอธิบายให้ฟังชัดเจนเคลียร์แบบนี้ว่าใครคือตัวปัญหาล่ะ เขามาดูแปลงที่ดิน มาดูแปลงที่ดินของมึงแต่มึงชี้โบชี้เบสไล่ไปทั้งหมดอ้าวชิบหายถามว่าเก่งเหรอ ไอ้ ยูทูบ แต่ละตัวแต่ละตัวพูดโอ้เก่งจังเลยเสียศูนย์เก่งเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะเก่งอีกแล้วค่ะไม่แล้วทีเนี้ยกูว่าไม่ใช่แล้ว กูว่าไม่เก่งแล้วทีเนี้ยกูว่าจะโดนส้นตีนแล้วทีเนี้ย เออกูบอกแล้วนะไม่เก่งแล้วทีเนี้ยมันจะโดนส้นตีนแล้วทีเนี้ย เออ นี่คือเหตุผลที่มึงไม่เงียบ ปากดีแล้วก็โบยขี้ให้เขาโบยขี้เอาคนนั้นก็ทำเนี่ยคนนั้นก็นี่สูงกว่าฉันอีกนะคนนั้นก็บุกลุกบุกลุกบนนั่นน่ะเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะมีการปลูกต้นมกต้นไม้ปลูกต้นกงต้นกล้วยเห็นไหมล่ะอ้าวชิบหายไปโยนขี้ให้เขาเฉยเลยเขาอยู่ของเขา ชี้ไปชี้มาดีไม่ดีวัดอาจจะได้ย้ายนั่นน่ะ เออวัดนี่อยู่สูงกว่าอีกนะ วัดอยู่สูงกว่าอีกอ้าว แล้วมันมาจากใครอ่ะมาจากปากนี่ไง มาจากปากนี่แหละ บอกแล้วว่าติดกระดุมเม็ดแรกผิดมันก็ผิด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  โกหกดอกแรก มันก็จะเป็นความผิดซ้ำซากมึงโกหกโกหกไปอ้าวได้พวกนี้โกหกไปอ้าวเยอะเข้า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 เอาไปเอามาคือเขาจับไตได้เอา พอเอาเข้าจริงๆนะโอเคถ้าฉันเดือดร้อนพวกคุณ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 ทั้งหลายก็ต้องเดือดร้อนตามฉันด้วยเออ ดูมันดูมัน แล้วเขาจะยอมเหรอ ถามหน่อยสิว่าชาวบ้านเขาจะยอมเหรออ่าเอาเลยสิกูว่ากูว่าอยู่ยากแล้วนะ คนบางคนจะอยู่ยาก คนบางคนจะอยู่ยาก ให้อยู่มีที่มีที่ตรงนั้นปั๊บมีปัญหาปุ๊บทันที แล้วเจ้าของที่เดิมเขาบอกขอคืนขอคืนได้ไหม เขาบอกว่าขอคืนได้ไหมเดี๋ยวจะมีปัญหา เดี๋ยวเอาตังค์มาคืนให้มันจะมีปัญหา เจ้าของที่ดินคนเก่าเขาบอกว่าขอคืนได้ไหมเดี๋ยวมันจะมีปัญหา เขาจะเอาตังค์คืนให้ ไม่ค่ะไม่เป็นไรค่ะก็ทำไปเยอะแล้วค่ะทำไปเยอะแล้วแบบเออไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวไปหาตังค์มาให้ค่ะ ได้อีกสองแสนค่ะแต่เขาเขาได้กินแล้ว เจ้าของที่คนเดิมเขาได้กินแล้วมันจะมีปัญหาแล้ว มันจะมีปัญหาแล้ว เพราะอะไรรู้ไหมเจ้าของที่คนเดิมเขาอยู่แบบเมาะๆแม่ๆไปไม่ได้ไปท้าทายอะไรกับเจ้าหน้าที่โน่นนี่เขาก็อยู่ไปตามภาษาไป แต่พอคุณเธอไปปุ๊บ เป็นเรื่องทันที เป็นเรื่องอ่ามีคนไปร้องเรียนโอเคไปร้องเรียนแล้วก็แสดงความบริสุทธิ์ใจเจ้าหน้าที่มาตั้งแต่ครั้งแรกก็แสดงความบริสุทธิ์ใจเงียบไหมไม่เงียบปัญหาคือปากมึงไม่เงียบไงออกมาท้าทายเห็นไหมฉันอยู่คนเดียวอ่าเจ้าหน้าที่ตั้งหลายคนไม่ได้มีสามารถทำอะไรฉันได้ไหมท้าทายเขา ทีนี้พอจะจวนตัวเนี่ยพอจะจวนตัวโบยให้คนอื่นว่าคนอื่นบุกรุกพื้นที่โอ้โหชิบหายเลยทีนี้ ไม่รู้เรื่องแล้วไม่รู้เรื่อง <laughs> ไม่รู้เรื่องคำว่าลดหย่อนผ่อนปลน ไม่รู้เรื่องคำว่าอนุโลม อนุโลมให้มีที่ทำกินแล้วทีเนี้ย กูไม่รู้เรื่องแล้วกูเอาหลักข้อกฎหมายมาซัดแล้วทีเนี้ย คนอื่นชิบหายไม่ชิบหาย ชิบหายเพราะปากมึงไง นี่แหละ อวดดีอวดเก่ง อวดดีอวดเก่งว่ารู้จักเจ้าใหญ่ในโตรู้จักเจ้าหน้าที่ตำรวจท่านนั้นท่านนี้เขาเคลียร์ให้ได้อย่างนั้นอย่างนี้อ่อนไม่เป็นเป็นใหญ่ยาก อย่าทำตัวเป็นหน้าไหว้หลังหลอก ต่อหน้าสวัสดีค่ะเจ้าหน้าที่ค่ะค่ะค่ะดิฉันแบบอยู่คนเดียวค่ะค่ะค่ะแบบก็มันโดนแบบว่าเอ่อคนไม่พอใจ อ่าไม่พอใจเดียนนะคะคือแบบว่าคือเดียนก็คือแบบว่าคนดังค่ะคือแบบว่าทำอะไรก็มีคนไปร้องเรียนเดียนตลอดเลยค่ะคือแบบว่าทำนั่นทำนี่ก็ เดียนเดียนเดียนโดนร้องเรียนค่ะคือแบบว่าอยู่ไม่ค่อยเป็นสุขอะค่ะ อ่านั่นแหละที่ตรงนี้ก็แบบว่าเอ่อคนเก่าเขาแบบว่าเอ่อไม่มีเวลามาทำก็ก็เดียนก็ดูแลช่วยค่ะ อ่านั่นแหละค่ะก็แบบอ่าก็ปรับปรุงแล้วทำให้จะเป็นสวนเกษตรนะคะ คือแบบพอทำไปแล้วเดียนก็โดนร้องเรียนอีกเหมือนเดิมค่ะ ก็เนี่ยเจ้าหน้าที่มารอบสองก็เดียนก็โดนร้องเรียนค่ะแบบเดียนเป็นคนดังอะค่ะ นะคะเดียนเดียนเป็นคนดังก็แบบว่าคือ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 ทำอะไรก็ไม่ได้เลยนะคะ โดนร้องเรียนตลอดค่ะ นี่รอบที่สามนะคะรอบที่สามก็โดนร้องเรียนค่ะแบบว่าแบบเดียนเป็นคนดังก็แบบว่าเดี๋ยวนั่นแหละค่ะคนเขาอิจฉาค่ะ เข้ามาตั้งสองสามรอบนี่จะเดี๋ยวจะมาอีกแล้วจะทำไงเนี่ย คือคือคือต้องดูไหมว่าไม่ว่า มึงเป็นคนดังแล้วแล้วไอ้คนดังทำไมตรงโดนร้องเรียนบ่อยขนาดนี้วะ ฮะ เดียนแบบว่าแบบ คือคือเป็นคนใจซื่อบริสุทธิ์ก็เป็นคนแบบ ตรงๆนะคะแบบไม่ชอบโกหกเพราะกลมนะคะสบายๆนะคะอย่างมากก็ได้หมายแบบสี่ห้าใบค่ะฮะ คนซื่อคนตรงคนไม่เคยทำอะไรผิดโน่นนั่นนี่ทำไมมีคนไปฟ้องมึงตั้งเยอะตั้งแยะ คนเขามีหัวมีสมองเขาต้องคิดแล้วว่าเฮ้ย บุคคลบุคคลนี้ ทำไมมีคนไปฟ้องมันเยอะจังเลย ฮะ ทำไมมีคนไปฟ้องมึงเยอะ เช็คประวัติสิ อ่าไปเช็คประวัติมันสิจ๊ะ เออแม่คนดัง อ่าแม่คนดังนั่งเทียนคิดว่าตัวเองตัวเองเลิศเหรอคะ อ่า ทีนี้ต่อไปถ้าเกิดว่าอ้าว เดี๋ยวเขาขอนั้นไปก่อนมันจะเคลียร์ไม่จบเอาที่ดินละแวกใกล้เคียงโน่นนั่นนี่ ร้อนอ้าว เอาเลยสินั่นแหละ ผมถึงบอกแล้วไงว่าคนคนหนึ่งจะอยู่ยาก คนคนหนึ่งนี่อยู่ยากแน่นอนครับ อยู่ในหมู่บ้านไกลปืนเที่ยงไม่มีใครเขาเขาไม่ดูนะเขาดูนะ เจ้าหน้าที่เข้ามาเขาไม่ได้โอ้โหไม่ได้แบบเอาหูไปนาเอาตาไปไล่เขาดู เขาดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ทำไมพื้ทำไมคนคนหนึ่งถึงมีการโดนร้องเรียนแบบระเบิดเถิดเทิง รู้แล้วว่าโดนร้องเรียนทำไมไม่อยู่นิ่งทำไมไม่อยู่เฉยๆทำไมออกมาล้อเลียน ทำไมออกมาท้าทายระบบล่ะ นั่นแหละคือพฤติกรรมของคุณ ได้หลายได้หลายเจ้าหน้าที่ ผู้ชายผู้ชาย ได้ไลน์เขาแล้วโทรไปเมื่อไหร่ก็ได้